บล็อกโฆษณาในมือถือ Android ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือว่าแอปฟรีต่างๆ ไม่ต้องลงแอปพลิเคชันเพิ่มมาดูกันเลยครับก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เรา มาลองดูกันก่อนนะว่าก่อนที่จะบล็อกเนี่ยมันเป็นไง สมมุติว่าผมเปิดเว็บข่าวขึ้นมาอันหนึ่งนะครับเราเปิดมานะฮะเราก็จะเห็นเนี่ยพวกโฆษณาต่างๆนะครับนี่อย่างนี้นะเป็นโฆษณานะเดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบนี่แบบนี้นะครับ พวกนี้โฆษณา ทีนี้เดี๋ยวผมปิดตัว Chrome ไปนะครับ แล้วก็นี่อันนี้เป็น เว็บฟรีนะครับเว็บ wallpaper นะครับเปิดมาปุ๊บก็เจอโฆษณาเรียบร้อยเลยนะฮะแล้วแบบเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ก็จะเห็นพวกโฆษณาอยู่เนี่ยนะฮะ โอเคผมปิดเว็บไซต์นี้ไปนะครับ ทีเนี้ยเราจะใช้แอปพลิเคชัน dns ที่อยู่ในมือถือ Android อยู่แล้วนะครับ วิธีการเรียกฟังก์ชันนี้ขึ้นมาก็คือให้เข้ามาที่การตั้งค่านะแล้วพิมพ์คำว่า dns นะครับ จะมีคำสั่งพวกนี้ขึ้นมานะครับ dns ส่วนตัวนะฮะโอเคเรากดเข้ามานะครับ โดยปกติเนี่ยเขาจะตั้งอยู่ที่ค่าอัตโนมัตินะฮะให้เพื่อนเนี่ยเลือกมาที่dns ส่วนตัวแบบกำหนดเองนะครับอันอย่างก็คือตรงนี้นะฮะเนี่ยนะฮะกดเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วให้พิมพ์ dns.adguard นะครับ .com นะครับตัวนี้เป็น dns ฟรีนะฮะสามารถใช้งานได้นะครับ ฟรีเลยนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยสูงนะครับ ตรงนี้เขาอนุญาตให้ใช้ฟรีนะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วเรากดบันทึกนะครับ เพียงเท่านี้นะฮะ dns ก็จะ ทำงานแล้ว ทีนี้เรามาลองพิสูจน์กันดูนะครับ หลังจากที่ปรับเป็น dns.adguard.com แล้วเนี่ยเข้ามาที่เว็บไซต์กันใหม่นะครับเดี๋ยวผมขอปิดหน้านี้ไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดแท็บขึ้นมาใหม่ มันอาจจะเป็นไฟล์ cache ที่มันอยู่เรากด เว็บไซต์เข้ามานะครับ เห็นไหมฮะ ไม่มีโฆษณาขึ้นมาแล้วเดี๋ยวลองเลื่อนลงมาดูนะครับ เห็นไหมโฆษณาไม่โชว์นะฮะโฆษณาไม่ขึ้นแล้วนะครับทีนี้เรามาลองดู เว็บแอปฟรีกันบ้าง ผมก็ใช้เว็บ wallpaper ตัวเดิมเนี่ยนะฮะ กดเข้ามานะครับ เห็นไหมฮะ เราเปิดเข้าแอปพลิเคชันมาเนี่ยก็จะมีแต่โลโก้ของตัวแอปนะฮะเดี๋ยวแอปมันโหลดนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะน่าจะเข้า ตัวแอปพลิเคชันนะครับ เห็นไหมฮะลองเลื่อนดูนะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะฮะ ไม่มีโฆษณาขึ้นมาคั่นระหว่างภาพแล้วนะฮะ ก็ตรงนี้ก็มีผลกับพวกทุกเว็บไซต์เลยนะครับ แล้วก็ทุกแอปฟรีที่ชอบมีโฆษณาขึ้นมานะครับ ก็นำไปลองใช้กันดูถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ